สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ กันยายนนะคะ ใกล้จะสิ้นเดือนกันยายนแล้วนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ดอกไม้สวยๆจากสวนยมนะคะกำลังออกดอกสวยงามเลยทีเดียวนะคะไปะเดี๋ยวเราไปดูซิเมื่อวานนี้เราพากันขัด ห้องน้ำนะเป็นยังไงบ้าง จะมีคราบปูนเหลืออยู่ไหมหรือว่าจะเห็นพื้นเงาของกระเบื้อง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะทุกคน ค่ะเมื่อวานนี้ก็ เอ่อเคลียร์พื้นที่ตรงนี้เนาะนะคะขนบางอย่างไปเก็บก่อนนะคะ เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้มันโล่งสะอาดนะแล้วก็ตัดหญ้า นิดหนึ่งนะคะเมื่อวานนี้ เกลี่ยเศษต่างๆออกไปเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพื้นนะคะห้องน้ำเป็นยังไงบ้างเนาะ นะ จะเห็นคราบปูนหรือจะเห็นพื้นกระเบื้อง ว้าว โอ้ เอฟ ซี คราบปูนหายไปแล้วค่ะ เห็นบางส่วนยังอยู่ อ่าบางส่วนยังอยู่ก็คือค่อยๆขัดไปนะคะจ้ะ นะค่อยๆขัดไปเนาะนะคะ อ่านะเห็น เอฟ ซี บอกว่าเอาน้ำยาผสมน้ำด้วย นะคะอย่าเท นะอย่าเทเนาะเพราะว่าน้ำยานี้มันแรง นะคะก็คือเอาผสมน้ำแล้วก็ค่อยๆขัดไปเนาะ นะคะเห็นไหมคะเห็นลายเลย นี่นะคะ นี่นะคะ อ่าแต่มันก็ยังมีคราบปูนเหลืออยู่ นิดๆหน่อยๆนะคะ อันนี้ตามห้องเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ช่างลงเคลือบเงานะคะเห็นไหมมันจะมีความเงาอยู่ เนาะเออนะลงเคลือบเงาตอนนี้เริ่มเงาเริ่มขึ้นแล้วปูนเริ่มแห้ง นะคะก็จะเห็น เขาเรียกว่าจะเห็น พื้นผิวนะคะเป็นสีขาวขึ้นนะจากสีดำๆนะคะก็จะเริ่มขาวขึ้นนะคะ เงาแวบเลยเนาะนะคะ นี่ก็เป็นห้องย่าชินะ เสือนะคะ นะแล้วก็ปูแอนนะคะ ก็ช่วยกันดูแลนะคะ เอฟ ซี ห้องน้ำก็ถือว่าเสร็จนะคะถ้าลุงมาเห็นลุงจะภูมิใจหรือเปล่าเนาะนะคะแอดแอนคิดว่าป้าถ้าป้าไปเยี่ยมลุงเนาะนะป้าก็คงจะนำเรื่องดีๆนะคะที่อยู่ที่ทุ่งนานะไปเล่าให้ลุงฟังเนาะนะคะลุงก็คงจะสบายใจเนาะนะคะเพราะว่าห้องน้ำเสร็จแล้วนะห้องน้ำเสร็จแล้วต่อไป นะต่อไปก็ เอ่อป้าก็ค่อยทำไปนะตรงจุดต่างๆนะคะที่ป้าจะทำเนาะ นะคะ นะพวกเราเองก็เป็นกำลังที่คอย คอยที่ให้กำลังใจแล้วก็ ร่วมแรงร่วมใจนะคะทำอ่าเราเรียกว่าพัฒนาไปพร้อมกับป้านะคะถึงแม้ลุงจะไม่อยู่นะคะลุงจะยังไม่อยู่ยังไม่กลับมาลุงไปเรียนนะคะลุงไปเรียนหนังสือ นะลุงไปเรียนหนังสือนะคะเดี๋ยวก็คงนะกลับมาเนาะนะคะถือว่าลุงไปเรียนหนังสือนะคะ อ่ะวันนี้บรรยากาศเหมือนฝนจะตกแต่เช้าเลยจะตกแต่เช้าเลยนะ เอฟ ซี นี่นะคะ <coughs> อ่ะฝนตกมาหญ้าก็เยอะนะคะหญ้าก็เริ่มออกอีกแล้วเดี๋ยวไปดูในสวนหย่อมสินะไปดูในสวนหย่อมว่าหญ้ามันขึ้นหรือยัง นะคะโอ้เห็นไหมนี่ <coughs> เผลอแป๊บเดียวเอง นี่เผลอแป๊บเดียวเองขึ้นมาอีกแล้ว นี่ค่ะ นี่นะคะ อ่ะ นี่นะคะ ถึงบอกว่า ต้องคอยดูทุกวัน คอยดูทุกวันนะคะว้าว นะคอยดูทุกวันเพราะว่าเราไม่รู้ว่า จุดไหนจุดไหนนี่นะคะ เห็นไหม น่ะมันเริ่มขึ้นอีกแล้วผ่านไปไม่กี่วันเอง นะเออ นี่นะแบบนี้ก็ถือว่าขึ้นแล้วนะเห็นไหมมันปกคลุมทางเดินแล้วเนี่ย นะอ่ามันปกคลุมทางเดินแล้วเราต้องมาเขาเรียกว่ามาเล็มออกโอ้ยดูยาวเลย นะคะนี่เดินสำรวจงานนะเนี่ย <laughs> เดินสำรวจงานนะเนี่ยเนี่ยวันก่อนก็เพิ่งตัดไปเองนะตรงนี้ นะแหมเผลอไปสองวันเอง ขึ้นมาเต็มเลยนั่นนะนะคะ เออนะน้อยๆอย่างนี้ดูแล้วมันก็ไม่สวยนะ นะไม่สวยนะมันต้อง มันต้องเล็มออกนี่เห็นไหมทางเดิน อ่าทางเดินก็หญ้าก็ขึ้นแล้ว เดินสำรวจเดินสำรวจงานค่ะตอนเช้า นะว่าเราจะทำอะไรบ้าง <coughs> ไป เดี๋ยวรู้เราไปเดินสำรวจงานต่อนะคะ นี่วันก่อนก็มาตัด วันก่อนก็มาตัดจุดนี้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ มุมนี้เนาะนะคะโล่งเลย นะโล่งแล้ว จุดนี้หญ้ากำลังขึ้นนะคะ เพราะว่าเพิ่งตัดไปวันก่อน หญ้ากำลังขึ้นเขียวสวยงาม นะคะอันนี้ยังไม่ได้ตัดนะเพราะว่า ตัดเพิ่งตัดไปเนาะมันกำลังขึ้นนะคะกำลังสวยเชียว นะอ่า นะกำลังสวยนะเดี๋ยววันนี้จะ มาเก็บนะคะงานในส่วนที่เหลือนะคะนี่อันนี้ก็จะขนไปให้ป้า นะไว้ป้าไว้ใช้เนาะนะคะ นี่ค่ะเพราะว่าอันไหนที่มันใช้เป็นประโยชน์ได้เราก็ ไปไว้ในบ้านป้าเนาะเพราะว่าป้าจะใช้ประโยชน์ เนาะแล้วก็มุมนี้ก็จะเก็บด้วยนะคะเพราะจะได้เคลียร์พื้นที่มุมนี้ นะทำความสะอาดมุมนี้เนาะนะคะ เนี่ยค่ะจะได้เคลียร์พื้นที่ทำความสะอาดมุมนี้นะคะจ้ะเดี๋ยวของพวกนี้เดี๋ยวเราจะเก็บให้หมดเลย นะเดี๋ยวเราจะเก็บนะคะให้หมด เนาะวันนี้นะคะเอารถยนต์ขนเลยนะคะวันนี้ นะเก็บให้หมดแล้วก็จะได้ทำความสะอาดบริเวณตรงนี้เลย นะนะส่วนตรงนี้นะคะเดี๋ยวเอ่อน่าจะเบามืดเนาะนะคะ มาน่าจะรื้อเนาะ เออเพราะว่าเรา เอ่อทำไม่ได้นะ เอฟ ซี ต้องให้ บ่าวมืดนะคะ จะเป็นคนรื้อนะคะ จ้ะแล้วเราก็กวาดทำความสะอาดเนาะ มันก็จะได้สะอาดตา นะคะอ่าอันนี้รถยนต์ขนขนรอบเดียวจบนะขนรอบเดียวจบเลย อ่ะก็มาเดินดูงาน เดินดูงานยามเช้า นะว่าจะทำอะไรอ่าแล้วตรงแผ่นนี้ก็เก็บไปด้วยนะคะจ้ะ อ่าตรงนี้หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเก็บของออกก่อน มาเก็บของออกก่อนแล้วถึงจะมาตัดหญ้าเนาะ นะเพราะว่ามันมีของอยู่นะคะมันมีของอยู่นะเพราะฉะนั้นยังตัดไม่ได้เว้นไว้ก่อนเดี๋ยวขนของออกก่อน นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูจุดโอ้ตรงนี้หญ้าขึ้นแล้วนี่ โอ้ตรงนี้หญ้าขึ้นแล้วนี่ เอฟ ซี นี่มุมนี้นะคะนี่มุมนี้หญ้าขึ้นแล้ว นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาจัดการมุมนี้เนาะ เนี่ยค่ะตอนเช้าเช้าเดินสำรวจงาน นะว่าตัวเองจะทำอะไรนะคะ อ่านู่นนะนู่น นะหญ้านะหญ้าเพราะว่าจะได้ ดาด้าจะได้ไม่ ไม่ไม่ต้องนั่งถอนเนาะนะคะแต่จะถอนแค่บางจุดนะที่แบบว่าใบมีดมันเข้าไปไม่ถึงแล้วก็นี้ก็เหมือนกันนะคะนี่นะต้นไผ่เดี๋ยวก็มาตัดแต่งนะมาตัดแต่งเนาะแต่ว่าก็ต้องคอยดูนะระวังแตนด้วยนะคะจ้ะอ่าเราไม่รู้ว่าแตนอยู่ตรงไหน <laughs> นะคะต้องเวลาตัดเนี่ยต้องก้มดูก่อน นะต้องก้มดูก่อนนะว่ามันอยู่ตรงไหน นะอืม อ่ะเนี่ยค่ะอันนี้ก็อีกจุดหนึ่งนี่นี่จุดนี้ก็ต้องมาตัดด้วยนะคะ เอฟ ซี เนี่ยหญ้ามาแล้ว นี่นะคะ อ่ะเดินสำรวจงานเดินสำรวจงานค่ะ วันก่อนเห็นเห็ดตรงนี้ดอกบักใหญ่เลย เอฟ ซี นะวันนี้ไม่มีแล้วนะคะ ดอกบักใหญ่เลยเห็ด โอ้หญ้าดู นี่ หญ้า หญ้าขึ้นแล้ว นะคะ วันวันก่อนก็ว่าจะตัดสวนด้านหน้าตรงนี้ด้วยนะคะ อ่าเพราะว่าในตัดแล้วนะคะในออฟฟิศเนาะ นะเหลือจุดนี้นะคะพอดีน้ำมันหมดพอดี น้ำมันในตัวถังเครื่องมันหมดนะคะก็เลยไม่ได้ตัด นะคะนี่ค่ะเดี๋ยวก็ ตรงนี้ก็ต้องมาตัดเอาออกเลยค่ะนะ นี่ตรงจุดนี้นะคะนี่ก็เล็มหญ้าตรงนี้นิดนึงนะคะเอามีดเล็มเล็มหญ้าตรงนี้นิดนึงนะคะนะออฟฟิศเนาะ อ่ะเช้านี้สำรวจงานนะคะ เอฟ ซี ฝากชมคลิปนี้นะคะ อย่างน้อย ห้าถึงหก นาทีนะคะ FC ฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะค่ะ แล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ในค่าคอมมิชชั่นช่อง แอน เฟมิลี่ ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ